สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะ วันนี้เราก็จะไปหาพ่อนะคะ ทุกคนที่บ้านย่านะคะ อันนี้พ่อก็น่าจะยังไม่กลับบ้านหรอกนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเลิกงาน หรือว่าถึงแล้ว กี่โมงแล้วดูก่อนนะคะ โอ้ห้าโมงแล้ว อืมนะคะ แต่ว่าน่าจะยังไม่กลับบ้านนะคะ ทุกคน เราเนี่ยเราจะไปหาพ่อใช่ไหม ก็จะไปซื้อของกินค่ะ เราจะไปซื้อพิซซ่านะคะ ทุกคน วันนี้ก็แบบหัวแดง <laughs> หัวแดงนะคะ ร้านแล้ว
ค่ะ
เอาฮาวายเอียนถาดกลางหนึ่ง แล้วก็ซีฟู้ดไม่ใส่ผักหนึ่งค่ะ ถาดกลางหนึ่ง
ฮาวายเอียนกลางหนึ่งซีฟู้ดไม่ใส่ผักหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เรานั่งรอสั่งไปแล้วนะคะทุกคน รอ อยู่ที่ ซี เจ Mall นะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวรอก่อน ได้แล้วค่ะ ถาดกลางสองถาดนะคะ เราจะไปกินกับ เอาไปกินกับพ่อหนึ่งถาดนะคะ แล้วก็ให้แม่หนึ่งถาด แล้วก่อนเราจะไปนะคะ เราจะไปช่วยเสิร์ฟน้ำนะคะ เพราะว่า เอ่อ เป็นการประชุม เอ่อ ประชุมหมู่บ้านนะคะ ประจำทุกเดือนนะคะ เราจะไปช่วยเสิร์ฟน้ำนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ <laughs> นี่นะคะที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน เราก็จะมาเซ็นชื่อก่อนนะคะ ทุกคน ลงเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ยังไม่มีคนมาเลย ว่างมากตอนนี้เดี๋ยวเรารอคนมาเราจะมาช่วยเสิร์ฟน้ำนะคะ วันนี้ เราจะจะมาดูพนักงานเสิร์ฟน้ำของเรา คุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่
ลองเสิร์ฟน้ำ
ไปทุกทีในพนักงานเสิร์ฟน้ำอีกคนหนึ่ง พนักงานเสิร์ฟน้ำคะ เสิร์ฟได้ไหมคะ เสิร์ฟได้ยังคะ
ตรงไหม
นี่ อุ๊ย <coughs> คอแห้งค่ะ ขอสักแก้วได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาละค่ะ เอาค่ะ เอานี่ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้ช่วยเสิร์ฟน้ำไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเรารอคนมาเยอะๆก่อนนะคะ ทุกคน เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลยนะคะ เพิ่งประกาศไป จะมาช่วยน้องๆนะคะ เดี๋ยวไปเราไปเสิร์ฟน้ำกันเดี๋ยวมิ่งไปเสิร์ฟตอนนี้ก่อนนะคะ ค่ำแล้ว เราจะไปหาพ่อกันนะคะ เพิ่งประชุมเสร็จคนคะถึงแล้วแต่ว่าค่ำแล้ว มัวแต่ช่วยเสิร์ฟน้ำนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ มีไฟไหมคะตรงเนี้ย มืด <laughs> โอ้สว่างแล้ว สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
ได้ยังกิน
บออันนี้ซื้อมาให้เจ้าของกิน
อ้าว
อ๋อ
กินน้ำแหน่
วันนี้ทำงานเป็นยังไงบ้างคะ นี่เราถ่ายกับพ่อบ้างนะคะ พิซซ่าโอ้โอ้นะพูนา คุณเนียวเขาก็กินชอบกินพิซซ่าใช่ค่ะ เขาชอบกินพิซซ่า อืม
นี่น่ากินเลยนะ ข้างหน้าน้ำรถน้องกิน
โอเคเลย แต่งตัวงามปะ บอกว่าสีบ่ให้กินละ ต่อไป อืม ค่ะ อันนี้เราก็ จะ ต่อไปข้างหลังอีกนะคะนี่ เดี๋ยวเราให้ดู นี่นะคะ เราจะต่อจนไปถึงเสาตรงนี้ นี่ แล้วเราก็จะทำ ห้องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย นี่เราก็ซื้อของมาไว้ แล้วนิดหน่อย ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่ทุ่งนาวันนี้ท้องฟ้าสีชมพูด้วย เนี่ยเป็นไง